วันนี้ยังไงคะ
ตื่นเต้นตอนแรกเมื่อวานตอนครับยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะตอนนี้คือรู้สึกว่ามันเวลามันใกล้ขึ้น
เวลามันใกล้มาแล้ว
ใช่ตื่นเต้นมากกว่าเดิมอีกอ่ะให้ถามน้องๆเลยดีกว่า
ยิ่งบวกไหมยิ่งบวกกับอากาศที่หนาวมากๆ
ใช่ไหม
แล้วมันแบบมันยิ่งตื่นเต้นนะอากาศเย็นๆนี่แบบ
แต่ว่าพวกเราไม่ต้องห่วงเลยนะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะร้อน
ใช่
สะบัด
ยับ
ที่ยับ
เปิดมา
จุงนิ่งๆนะ
เอาจุงนิ่งๆเหรอ
จุงนิ่งๆนะ
จุงเก็บอาการครับช่วงนี้
โอเค
กังวลแล้วมันแบบตัวเย็นแล้วตอนนี้
ไปตา
วันนี้เตรียมโชว์พิเศษอะไรมาฝากแฟนๆบ้างคะ
เอาจริงๆแล้ววันนี้ก็มีโชว์พิเศษเยอะนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอติดตามในโชว์
มีแน่เลยทั้งร้องทั้งเต้นทั้งโชว์
สุด
มีแน่นอนครับ
spoil ไม่ได้เลย
ไม่กล้าพูด
เราไปทีละคู่ไหมวันเรื่องความพิเศษของโชว์แต่ละคู่เริ่มจากเอิร์ทมิกซ์ก่อน
ได้ครับ
พิเศษยังไงวันนี้โชว์ของเรา
มีโชว์พิเศษอะไรบ้าง
ผมว่าเราอุ้ยมันพูดแล้วมันก็เหมือน spoil อ่ะ
บอกเลยว่าต้องมีเรื่องเซอร์ไพรส์แน่นอนแฟนคลับบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมุมนี้ของเอิร์ธมุมนี้ของมิก
บอกเลยจะมีเหตุการณ์แบบเข็มขัดสั้นแน่นอนครับ
อะไร
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง
โอเคอะไรดี
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงไง
ทางฝั่งของจุงดังล่ะคะยังไงบ้างคะวันนี้ความพิเศษของโชว์ของเรา
โอ้
ความพิเศษใช่ไหม
ความพิเศษ
จริงๆว่าแค่แบบ เรามา
จริง
เรามาคอนเสิร์ต
ผมว่านี่ก็คือครั้งแรกของพวกเรา
ครั้งแรก
ด้วยเวลาที่มันสั้นขนาดนี้แล้วเราได้มีโอกาสได้ขึ้นในวันนั้นก็คือแบบก็คือแค่นี้ก็คือแบบ special สำหรับพวกเราเลยก็วันนี้จะโชว์อะไรผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะคาดไม่ถึงเหมือนกันครับก็หวังว่าแฟนๆจะภูมิใจ
เออ
เพราะว่าผมสองคนก็ตั้งใจมากทุกคนตั้งใจมาก
ใช่
ก็อยากจะบอกว่าแบบแฟนๆอาจจะยังไม่ได้เคยเห็นมุมนี้ของเราด้วยใช่ที่เราจะโชว์วันนี้
งั้นซ้อมกันมาหนักไหมครับ
โหหนักหน่วงเลยครับ
สนุก
จริงแต่ว่าสนุก
แต่สนุกมาก
เพราะว่าเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับแฟนๆ
ใช่
โอเคทางฝั่งของปอนด์ภูวินล่ะคะยังไงคะโชว์วันนี้
ของเราสองคน
จริงๆแล้วก็มีโชว์พิเศษเยอะนะครับ ที่แบบว่าอยากจะให้คนได้ติดตามเนาะ
ใช่ แต่ว่าความพิเศษของเราผมบอกเลยว่าคู่เราเนี่ยทุ่มเท
ทุ่มเทใช่
ทุ่มเทสุดฤทธิ์ให้กับโชว์ให้มันออกมาดีที่สุด
ครับ
แล้วก็ให้คนดูแบบอิ่มใจที่สุดเลยครับ ดังนั้นรอดูนะครับ
ครับ
มันจะมีของแต่ละคู่มันจะมีความพิเศษที่แบบเป็น guest หรือว่าจะเป็นแขกรับเชิญพิเศษอะไรอย่างนี้บ้างปะ
โอ้โอ้โอ้บอกไม่ได้
พูดไม่ได้
บอกไม่ได้
อาจจะไม่มีก็ได้
อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ฮะ
ซึ่งต้องรอติดตามกันในโชว์นะครับ
เนี่ยคู่นี้คือเป็นอย่างนี้แล้วก็คือมีแน่ๆเลย
ผมว่าทุกคู่มีอยู่แล้วมีกิมมิคของแต่ละคู่อยู่แล้ว แต่ว่าต้องรอดูกันว่าแต่ละคู่เนี่ยจะมีอะไรที่แบบพิเศษออกมา
ใช่
ใช่
มีแอบเห็นโชว์ของแต่ละคู่กันแล้วไหนมีพูดถึงแต่ละคู่หน่อยว่าเราพอเราดู ของเขาแล้วเป็นยังไงบ้างเผื่อแฟนๆที่ใครอยากจะตามมาจะได้ตามมาทัน
จริงๆแล้วโชว์เดี่ยวของแต่ละคนเนี่ย ผมบอกเลยว่านอกจากคู่ตัวเองไม่มีใครได้เห็นของคนอื่นเลย
เออ
ใช่เพราะว่าทุกคนต่างเก็บ
ต่างซ้อม
ต่างคนต่างซ้อมและเก็บเป็นความลับ
เรียกว่าซุ่ม
ซุ่ม
ซุ่มซ้อมกันมา
แต่ด้วยความธีมแบบคอนเสิร์ตมันเป็นกองแฟนอะไรเงี้ยครับเราต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบ keep secret ไปก่อนแบบ secret ไปก่อน
เซอร์ไพรส์ของจริง
เซอร์ไพรส์ทีเดียวใช่
เรียกว่าวันนี้แบบซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงเนาะเป็นไงครับถึงวันจะขึ้นโชว์แล้วมันหายเหนื่อยไหมครับวันนี้
มันรู้สึกตื้นตันใจนะพี่เนาะรู้สึกภูมิใจรู้สึกแบบว่า
ตื้นตันใจอย่างที่ บอลบอก ก็ มันเป็นวันที่พวกเราทั้ง6คนรอคอยที่จะเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคเราจะทำวันนี้ให้เต็มที่ แล้วก็อยากมอบความสุขให้กับแฟนคลับทุกคนครับ
เพราะว่าเราห่างหายจากการ fan meet ไปสักพักหนึ่งเราไปช่วงหนึ่งเนาะเออ
วันนี้เป็นแบบ on stage ครั้งแรกของพวกเราทั้งหมดเลย
ใช่ครับใช่
เฮ้ยพวกของเรา
เฮ้ย
ในไทย
มีรุ่นพี่มีรุ่นพี่
ไทย
เออ
ได้เห็นบรรยากาศข้างนอกไหมแฟนๆแบบก็มารอเราเยอะแยะเลย
ยังไม่ได้มีโอกาสไปเลยครับ
ยังไม่ได้ออก
เมื่อเช้านี้คือวุ่นวายกันแบบสุดฤทธิ์เลยครับ
แต่เราก็สัมผัสได้ถึงว่าแบบพลังรักเนาะ
ใช่
เออ
โอ้แต่ถ้าเห็นก็น่าจะขาสั่นพอดี
เออ
ตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยัง
เดี๋ยวอยู่หลังเวทีอะเอาเริ่มมาแล้ว
เริ่มมา
มาแล้วสั่นสั่น
แล้วพอเดินขึ้นไปอ่ะ
ร้อนเลย
แต่มือเย็นนะรู้ยัง
เป็นไงฮะในโซเชียลแฟนๆส่งกำลังใจให้เรายังไงบ้าง
ทุกวันเยอะมากเลยครับผมมาทุกวันเลยครับผม
ใช่ครับ
เออ
ทั้ง food support
อ่า
อาหารการกิน ต่างๆนานาทุกคนให้กำลังใจพวกเราทั้ง6คนนี้มากครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบ เอากำลังใจที่ทุกคนให้มาเราก็อยากจะเอากำลังใจให้เขาด้วยว่าเราใจให้เขาด้วยว่าเรา มาร่วมสนุกกันดีกว่า
ฝั่งนู้นเหมือนมีอะไรอยากจะพูดนิดนึง
อ๋อจะบอกว่าก็แฟนคลับก็แบบ support พวกเราดีมากครับส่ง food support มา จริงแล้วตอนนั้นผมคิดว่าโอ้โหซ้อมขนาดนี้น่าจะผอมแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่ก็คือจะบอกว่าทุกชั่วโมงในการซ้อมก็คือนั่งกินนั่งกินนั่งกินไม่หยุดเลย
ก็แฟนคลับเขารักเราไงเขาก็เลย
ใช่ แล้วเราก็อยากมอบความรัก